สวัสดีครับประมง2000 .com ครับส่งจริงส่งตรงถึงบ้านครับคนไทยมาตรฐานสากล อันนี้คือว่าตัวทำโคนไอศครีมญี่ปุ่นนะครับ ตัวเรือนแข็งแรงทนทานเป็นสแตนเลสนะครับ ครับ ตัวนี้เราตรวจสอบแล้วเราติดวอยรับประกันไปให้ อย่าให้วอยตัวนี้ลอกออกนะฮะ งานแข็งแรงทนทานสแตนเลส ร้อนเร็วครับทั้งบนทั้งล่าง1 กิโลวัตต์ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปิด ทุกตัวเราจะทำการ test และทดสอบไปให้โดยช่างก่อนนะฮะ ในเบื้องต้นทุกตัวมั่นใจได้ว่าใช้งานได้จริง ราคาที่เราขายให้เป็นราคาที่ถูกที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยอะไหล่ตัวไหนเกิดเสียเนี่ยโทรหาเราเราส่งอะไหล่ไปให้ โดยการที่ขายอะไหล่ให้ถูกสุด ตัวนี้เป็นตัวเปิด ความร้อนถึง 300 องศา อันนี้เป็น timer นี่เป็นสวิตช์ on off ตอนนี้เรา on อยู่นะ เนี่ยโคนที่ได้ จะมีตัวม้วนนะครับ จะมีตัวม้วนให้หนึ่งอันนะครับสักครู่ครับ มีตัวม้วนให้เป็นอย่างนี้ครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ม้วน ครับใช้งานง่ายครับ คุ้มค่าแล้วก็เมื่อคุณใช้ไปนานๆเกิดเบื่อจะขายเป็นมือสองก็ยังได้กำไรอยู่นะ ซื้อของเราไม่มีขาดทุนครับ สวัสดีครับ